กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวก็จะพามาติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษนะคะแตกลาวแตกไทยแตกน้อยแตกมันส่วนกูแนวรถเซียนศรีสะเกษนี่เจ้าแม่นโคตรเซียนซะเซียนจังไหนมันเซียนโพดเซียนเหลือแต่พี่น้องเอ้ยลาวกับเขาห้าน้อยกับเขา อันไทยกับเขาพี่น้อง ถ้าเกิดว่างวดนี้ลาวบ่แตกสามตัวนะเซียนศรีสะเกษบอกว่าจะบ่ลงอีกแล้วคลิปหวยลาวว่าซั่น หวยลาวก็คือมั่นใจคักแท้ล่ะพี่น้องบ่ลงอีกแล้วกันบ่แตกว่าซั่นขอท้าพิสูจน์ได้เลยพูดนะมั่นใจแบบพันเปอร์เซ็นต์บ่นี้นะคันเว้าแบบนี้แม่นบ่พี่น้องอ่าน้องพุทโธอย่าสวนคุณแม่สิครับเบาๆหน่อย น้องพุทโธพูดเบาๆหน่อยนะครับ ค่ะ ในเมื่อมันเป็นไปอย่างนั้นแล้วเราก็ลองไปพิจารณาดูในตัวเลขหวยลาวของเซียนศรีสะเกษ ตัวเลขเพิ่นก็งามแบบ มั่นใจเด็ดขาดอีหลีพี่น้องนะคะ กล้าเว้าฮอดว่าข้าบ่เข้าเมื่อวันจันทร์สามตัวบ่แตกนี่จะบ่ลงคลิปอีก บ่ให้เลขซอเขียวมาลงนะคะถ้าบ่แตกพูดหน่อย เอาอะไรมันก็เป็นไปได้นะคะ แตกให้เพิ่นนะแม่เนาะอืม เพิ่นมั่นใจเด้นี่ที่เพิ่นบอกสิบ่แม่นหยังนี่สามตัวก็มีสองหางอ่าเลขอัน สองคู่ก็มีอยู่ หกตัว นะคะ เลขสองตัวมีอยู่หกคู่นะคะ เจ็ดกับเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องอ่าเพราะฉะนั้น เฮาก็ต้อง เชื่อมั่นและศรัทธาเพิ่นนะคะไหนๆน้อยเฮาก็รู้อยู่แล้วว่าเลขอาจารย์เซียนศรีสะเกษนี่แตกทุกวันนะคะไม่มีวันไหนที่ไม่แตกมันจะไปแตกหน่อยไหนแค่นั้นแหละนะคะตั้งแต่แตกสองหน่อยบางมือก็แตกสามหน่อยฟุกเขาคักๆแตกสามหน่อยบ่เนาะพี่น้อง โอ้ยซอเขียวเห็นละซอเขียวละมันพี่น้องเอ้ยสำหรับเลขอาจารย์เพิ่นนะคะ อะไรมันก็เป็นไปได้นะคะพี่น้อง อ่าด้วยความเชื่อและศรัทธา จงบังเกิดแก่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเลขทุกโตทุกเซียน จงส่งเสริมให้พี่น้องได้มีโชควาสนา นำผ้าถือสามตัวแตกทุกงวดเลยนะคะบ่ว่าจะเป็นเซียนใดนะคะพี่น้อง แตกไปด้วยกันนะคะรัฐบาลไทยหรือจะเป็นหวยลาวนะคะก็ขอให้แตก แตกเป็นแตกเลยนะคะ ค่ะฝากแน่เด้อเซียนศรีสะเกษนี่เรามีทั้งไทยทั้งลาวทั้งนอยนะคะพี่น้องติดตามเลยค่ะรับรองไม่ผิดหวังเบอร์โทรก็ขึ้นให้นะคะเบอร์โทรอาจารย์เซียนศรีสะเกษนี่ซอเขียวขึ้นให้เบิดทุกเซียนเซียนศรีสะเกษเซียน หนุ่มบางเกลือเซียนคุณลุงส่งนะคะซ้อเขียวลงให้เบิดบ่มีว่าย่านหมู่เจ้าผิดพลาดคลาดเคลื่อนบ่ได้ย่านหมู่เจ้าไป ได้ดิบได้ดีจักเม็ดย่านแต่บ่ได้ซ้อเขียวนะเป็นคนสนับสนุนทุกคนนะคะ ทุกช่องทางที่มีโอกาสซอก็ช่วยแล้วก็เปิดโอกาสให้กับทุกคนนะคะ ถ้าซอยมีเงินซอยแห่งสิเดินสายไปซอยเอาเองทุกตัว คนพิการคนยากไร้คนติดเตียง โอ้ยเห็นคนพิการคลิปพิการแล้วซ้อเขียวก็เลียตนนี่พี่น้อง น้ำตาแทบสิตกในมันนี่ อืม คนเฮามีแขนขาครบก็ยังพิการก็ลำบากส่ำนั้น อันคนที่บ่มีแขนขาครบนี่ติพี่น้องเอ้ย มันสิลำบากส่ำใด ความดิ้นรนความกระตือรือร้นนะพี่น้องบ่มีคนหาใส่ปากให้สิได้กินอยู่บ่ ฮะ ขนาดแขนขาครบก็ยังได้ผู้อื่นหาสู่อยากสู่กินอยู่ย้อนความพิการ แม่นบ่พี่น้องการพิการนี่มันแตกต่างกันออกไป มันเลือกเกิดไม่ได้นะพี่ แม่นบ่พี่น้อง มันเลือกเกิดไม่ได้นะคะ แต่คนเราก็เลือกที่จะทำได้นะคะ แขนขาครบบ่ครบก็บ่มีความหมายหรอกถ้าทำตัวบ่ดีแม่นบ่พี่น้อง ถ้าทำตัวดีมีประโยชน์แขนขาไม่ครบก็มีประโยชน์นะคะก็ดีเหมือนกันนะคะไม่ได้จำเป็นเลย เผลอๆคนบ่มีแขนมีขาน่ะ เฮ็ดตัวดีก็คนที่มีแขนขาอีกพี่น้อง นะคะ เสียดายอนาคตเสียดายชีวิต เสียดายความผิดพลาดของ การเกิดมาเนาะพี่น้อง คนเฮาเนาะพี่น้องเอ้ย เกิดมา มีปมด้อยทุกคนน่ะ แขนขาครบก็มีปมด้อยจังหนึ่งบ่มีแขนขาครบก็มีปมด้อยจังหนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้นคนเราไม่ตำหนิไม่ว่ากันนะคะว่าซอยกันได้ก็ซอยบ่ว่าหยังก็สร้างพี่น้อง อืมเพิ่นบ่มีแขนเฮาก็ซอยเป็นแขนเพิ่นบ่มีขาก็ซอยเป็นขาลางคนน่ะ ลูกหัวโตก้นเรียบนอนพองลมพะแวบพะแวบอยู่พี่น้องเอ้ยซอยเขียวไปเห็นซอยเขียวแล้วเลือดตนอันนี้ก็บ่แม่นว่าปกติดินี่ เลือดจางนี่นี่น้องพุทโธก็ได้พี่น้อง นะคะ อาจจะพาไปเจาะเลือดอยู่นี่ให้แกหายดีเป็นปกติก่อนนะคะ เลือดจางป่วยดูป่วยบ่อยค่ะ นะคะ ไปโรงเรียนสองสามมื้อป่วยเป็นเดือน จักจะเฮ็ดจั่งใดนี่นี่ก็ได้นะคะไม่ แต่ว่าสมองนี่บู๊ยสุดยอด นะคะสมองดีนี่คันแม่นเรียนเรียนเก่งเป็นตาหน่ายนะคะน้องพุทโธนี่ เว้ากับเก่งรูปบัดทุกหลักการเว้าม่วนพร้อมนะคะน้องพุทโธอย่าไปปีนนี่ลูกเดี๋ยวมันหักร่วงล้มลงมาเจ็บนะเจ็บทั้งหนูเจ็บทั้งแม่นะลูกอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเมื่อนะครับ
ได้แม่
อืมเพราะฉะนั้นอยู่ดีๆนะคะโทรศัพท์แบตหมดหรือยัง เดี๋ยวมาชาร์จสิลูก เอามาชาร์จนะคะ อืม หิวข้าวไหมนี่ อืม หิวข้าวไหม
แปด
หิวข้าวไหม
แปด
อืม
หนูตัวปลอมนะ
หืม
หนูตัวปลอมนะ
โอ้ยตัวปลอมอะไรอะตัวปลอมไปฉีดยาเลยดีไหม
ไอตัวปลอมไปฉีดยาเลย
อืมเดี๋ยวคุณแม่ดูสิ
ยาอะไรแม่
ใกล้ยังเวลาโอ้ยเวลายังไม่ใกล้เลยลูก
ยังไม่ใกล้แปลว่าอะไร
ก็ยังไม่ถึงเวลาไงลูก
ยังไม่ถึงเวลาอะไร
อื มครับ
ยังไม่ถึงเวลาอะไรแม่
เวลาสรุปตัวเลขไง
เอา
แล้วหนูมากวนแม่ทำไมล่ะนี่ลูก
เอา
มาอยู่กับแม่ทำไมเห็นไหมคุณแม่พูดคลิปอยู่สวัสดีครับ เอฟ ซี ยัง
บาดีแค่
หันไปพูดดีๆหันไป หันไปพูดดีๆ
ไม่เอาพูด
เร็วๆหืม
ดีๆเลยครับ
ทำไมเหรอ
จะพูดไม่ให้เป็นเป็นแบม
อย่ามากวนคุณแม่นะปล่อยคอเสื้อแม่เดี๋ยวนี้
ก็ได้
อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยความบริสุทธิ์เขาเนาะ สิว่าจังไหนเขามาเล่นน้ำเขามาหาวันๆก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะพี่น้อง ไม่เห็นมาเล่นน้ำกะเอาใจใส่ ไม่ปล่อยนะคะพี่น้อง ในเมื่อเขาอยากมาเล่นกับเราเราก็ปล่อยให้เขาเล่นไปตามอัธยาศัยค่ะทำงานอยู่เขาก็อย่าไปซีเรียสกับการทำงานจนเกินไปเวลาเข้ามาหาเราเราก็ ปล่อยโอกาสและดูแลเขามั่งนะคะใส่ใจหน่อยนะคะพี่น้องอืม ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของแม่กับลูกเพราะว่าอยู่ไสเนาะพี่น้อง อ่ารักกันแพงกันนะคะดีกว่าตีกันเนี่ย <laughs> นั่นว่าวันเขามาหาเห็นเหตุงานอยู่สิไปให้เขาบ่ได้เด้พี่น้อง มันมันเอ้าบ่ค่อยมีเวลาให้กันแล้วนานๆทีมาหากันก็ให้ความรักความผูกพันใช่ไหม ค่ะบ่ได้มีปัญหาเลยนะคะ จะอยู่ยังไงมันก็เป็นชีวิตของแต่ละครอบครัวนะคะ
อยากกูหนูหน่อย
ไม่ว่ากันนะคะ อ้าวเฮากะเดี๋ยวเบิ่งดูเบิ่งเวลาดูมันสมมาพอควรเราไปเอาไปติดตามตัวเลขแนวทางของเซียนศรีสะเกษในหวยลาวพัฒนางวดวันที่สิบเอ็ด
มันจืดเหรอ
มีนาคมหกเจ็ดกันได้เลยจ้า <laughs> มึงขาดูนี่โอ้ย <laughs> ค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอเรียบร้อยเลยนะคะช่วงขึ้นมาใหม่นะคะเตรียมสมุดปากกาหวยลาวพัฒนาเซียนศรีสะเกษนะคะงวดวันที่สิบเอ็ดมีนาคมหกเจ็ดนะคะวิ่งบนสี่เม็ดเดียวนะคะวิ่งบนล่างสี่เม็ดเดียวนะคะสามตัวหนึ่งหกสี่ หนึ่งเจ็ดสี่นะคะเน้นหนึ่งหกสี่และหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ สองตัวจับคู่ให้หกสี่ แปดสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เน้นไปที่หกสี่ เจ็ดสี่ และเก้าหนึ่ง ระวังเบิ้ลเก้าเก้านะคะ ปังวสันค่ะพี่น้อง ปังปังวสันว่าท้าพิสูจน์เลยนะคะ ถ้าไม่แตกสามตัววันจันทร์นี้ขอหยุดครับว่างั้นนะคะ นี่คือคำบอกคำหมั่นคำสัจจาวาจาของอาจารย์เพิ่นเว้าแบบการันตีสุดๆเลยนะคะเฮ็ดจังไดกะบ่คักเว้าจังไดกะบ่คักเอามันจังสี่ล่ะเนาะพี่น้องมึงบ่ออกมึงรู้เหมือนนี่กูสิเศร้าลงมึงนี่แม่นบ่พี่น้องอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาโดยความเหลือหมกเหลือใจก็อยากเว้าไปเนาะพี่น้อง คันบ่แตกเศร้าออกนั่นนะมันนักแสดงว่ามั่นใจคักแน่นี่งวดนี้จังไดก็แตกแท้แน่นอนค่ะพี่น้องนี่คือความท้าทายความมั่นใจท้าพิสูจน์เลยนะคะ วันจันทร์นี้รู้กันนะคะแตกไม่แตกสามตัวไม่สามตัวฟันไปที่ สามหรือสองตัว เน้นมาทุกอย่างเลยนะคะอย่าไปการันตีคักไรอาจารย์สามตัวบ่แตกแตกสองตัวก็เอาโลดเนาะค่ะ ให้มันมาโลดนะสองตัวก็ได้ สามตัวพี่น้องใจขึ้นนะนี่กันวางสิพี่น้องเนาะอืม หมายว่าสิบ่เล่นสามตัวก็สิได้เล่นเนี่ยมันใจขึ้นเด้กันวางสิแม่นบ่พี่น้องอ่า เอาพิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับเลขหวยลาวพัฒนาเซียนศรีสะเกษนะคะ งวดวันที่สิบเอ็ดมีนาคม วิ่งบนล่างสี่เม็ดเดียวนะคะสามตัวหนึ่งหกสี่และหนึ่งเจ็ดสี่นะคะสองตัวหกสี่แปดสี่เจ็ดสี่เจ็ดห้าเก้าหนึ่งเก้าสี่ เน้นไปที่หกสี่เจ็ดสี่เก้าหนึ่งระวังเบิ้ลเก้าเก้า นะคะปังปังมาสันค่ะ เอา พิสูจน์กันกับงวดนี้แหละพี่น้องเอาออกชัดๆเลยนะคะสามตัวแตกหรือไม่งวดวันที่ สิบเอ็ดมีนาคมหกเจ็ดนะคะแคปหน้าจอรอรุ้นกันวันที่สิบเอ็ดค่ะพี่น้องขอให้โชคดีมีเงินใส่กันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ